สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พบกับผมเอกวรพลจากช่องเอกอุบลรถสวย เช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมอยู่กับอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมของเมืองไทยครับ ในรุ่นของเก๋งแฮชแบ็ก5ประตูนะครับผม นี่คือโฉม New HONDA JAZZ นะครับ เป็น Jazz Generation ที่ 2 แล้วนะครับ ที่เรียกกันว่าโฉม GE นะครับ เป็น Gen 2 ของเมืองไทยครับสำหรับ Jazz โฉมนี้นะครับผม โอเคครับ ใน EP นี้ผมจะมีdetail รายละเอียดต่างๆนะครับของรถคันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในรวมไปถึงรายละเอียดของราคาจัดจำหน่ายด้วยนะครับ ยังไงท่านใดที่สนใจนะครับกำลังหารถเก๋งไว้ใช้งานในช่วงของหน้าฝน ในช่วงการเปิดเทอมเตรียมไว้ไปรับเด็กรับลูกไปโรงเรียนนะครับคันนี้น่าสนใจมาก สมรรถนะเยี่ยมนะครับเครื่องยนต์ 1.5 ไปได้ใกล้ๆนะครับใช้ในเมืองก็คล่องตัวนะครับประหยัดน้ำมันด้วยสำหรับแจ๊สโฉมนี้นะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งโฉมยอดนิยมของเมืองไทยกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าติดตามในคลิปนี้ EP นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมพาดูอย่างละเอียดเลยครับผม เริ่มต้นกันที่ภายนอกกันก่อนเลยครับสำหรับ HONDA JAZZ GE หรือว่า Jazz Generation ที่ 2 ของเมืองไทยนะครับ ซึ่งโฉมนี้เนี่ยเป็นโฉมที่ขายดีมาก ๆ เลยทีเดียวนะฮะสำหรับ HONDA Jazz โฉมนี้นะครับ ภายนอกสวยงามทั้งคันครับ สีสวยมาก สีฟ้าเดิมโรงงานเลยนะครับ ตรงเล่มนะฮะ สวยงามครับ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหรือชนหนักเลยนะครับสำหรับแจ๊สคันนี้นะครับผม นี่ครับผม ทรงสวยนะวัยรุ่นชอบเลยสำหรับ แจ๊สโฉมนี้ อย่าว่าแต่วัยรุ่นเลยครับ ผู้ใหญ่อย่างเราเราก็ยังชอบนะครับ ขับแล้วก็ดูดีนะฮะ ไม่วัยรุ่นจ๋าจนเกินไป นะครับ รูปทรงมันทันสมัยมันดูแบบโมเดิร์นนะฮะ ไม่ตกยุคไม่ตกเทรนนะฮะสำหรับแจ๊สโฉมนี้นะฮะ ด้านท้ายประมาณนี้เลย สีสวยรอบคันนะครับ รถเคยเท่าที่ดูนะผมว่ารถคันนี้เคยเคลียร์สีมาแล้วนะครับ เท่าที่ผมดูมานะครับผมแต่ก็โอเคครับทำมาสวยมาเนียนเลย แต่รถไม่มีอุบัติเหตุเลยนะครับ เก็บริ้วรอย เก็บเพื่อความสวยงามนะครับผม โอเค นี่คือในส่วนของด้านนอกนะครับ กระจังหน้าทรงนี้นะฮะตาไฟทรงนี้เลยนะครับผม สวยอ่ะโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตนะครับ ตัวนี้ได้ตัว V นะครับดิสเบรก4ล้อดิสหน้าดิสหลังนะครับผม ระบบเบรก ABS เป็นโฉมปี 2009 นะครับ หรือว่าปีไทยปี 2552 นั่นเองนะครับผม อ่ะ ต่อกันที่ภายในเลย อ่ะ มีไฟตัดหมอกด้วย ลืมแจ้ง แม็กเดิมโรงงานนะครับ ขอบ 15 รัดด้วยยาง 185 60 R15 นะครับผม สภาพยางก็โอเคอยู่นะ ดอกยังเหลือเยอะอยู่ครับ ใช้ได้อีกยาวๆอยู่ครับผม อ่ะ ต่อกันที่ภายใน นี่ครับ ภายในก็จะเป็นโทน เบาะหนังนะครับดำด้ายแดงนะครับ ชุดหุ้มพวงมาลัยดำด้ายแดงเช่นเดียวกันนะครับผม สวยนะ นี่ครับแผงประตู กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับรุ่นนี้ นะครับผมภายใน หนังทั้งคันนะครับดำด้ายแดงทั้งคันเลย กว้างขวางมากนะครับ หลังคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ นั่งสบายไม่อึดอัดครับผม ในส่วนของผู้โดยสารด้านหน้านะครับ อันนี้ฝั่งคนขับนะครับ ส่วนด้านนี้ฝั่งคนนั่งนะครับ ตอนนี้ผมกำลังนั่งอยู่เบาะหลัง ซึ่งนั่งค่อนข้างที่จะสบายมากนะครับ ดูครับ เข่าไม่ติดนะฮะ เข่าไม่ติดเหลือเป็นฝ่ามือเลย หลังคาก็ค่อนข้างที่จะสูงที่แจ้งไปนะครับ นั่งสบายไม่อึดอัดครับผม และที่สำคัญแจ๊สโฉมนี้เนี่ย ผมให้เครดิตเลยนะ ช่องวางแก้วเยอะมากดูครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 โอ้โห 9 แล้วก็ 10 นะฮะ 10 ตำแหน่งเลยนะ เท่าที่ผมนับได้นะที่วางแก้วนะ รถคันนี้เป็นรถที่เหมาะสำหรับเดินทาง entertainment จริงๆครับผม สำหรับออกทริปนี่เหมาะมากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาดูด้านท้ายกันต่อนะฮะ พยายามจะไม่ตัดต่อนะครับ พยายามจะให้ดูแบบ take เดียวไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ นี่คือในส่วนของด้านท้ายนะครับ ซึ่งแจ๊สโฉมนี้เนี่ยแพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ยกว้างขวางมาก ส่วนตัวผมชอบเลยนะ ดูครับเดี๋ยวให้ดูด้านท้าย จุสัมภาระได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ดูครับ โหกว้างมาก เดิมๆนะครับรถไม่เคยติดแก๊สครับ ไม่เคยเจาะนะครับเครื่องมือแม่แรงล้ออะไรยางอะไรอยู่ครบนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ครับ อยู่ครบเลย ไม่มีรอยเจาะ เครื่องมือแม่แรงบล็อกขันล้อล้ออะไรอยู่ครบนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ของรุ่นนี้ครับดูครับ เบาะพับได้นะครับ เป็นไงล่ะ 60 40 หรือว่าจะพับ ราบไปหมดเลยก็ได้นะครับ นี่ เป็นไงครับ โคตรกว้างเลยครับ เหมาะสำหรับสายแบกโดยเฉพาะเลยครับผม กว้างมากๆปิดลงดูสิ แล้วก็เข้ามาดูฝั่ง นี่ครับ เป็นไงครับ เหมาะไหมสำหรับสายแบกสายบรรทุก ของเยอะๆเนี่ยไม่ผิดหวังครับใครใช้แจ๊สโฉมนี้นะฮะ โหกว้างจริงอ่ะดูสิ เดี๋ยวให้ดูมุมนี้ นี่ครับ กว้างมาก โอเคครับผมใครหาอยู่ไม่ผิดหวังรุ่นนี้เนี่ย มันคุ้มค่าอเนกประสงค์ประหยัดดูแลง่ายขายต่อก็ได้ราคานะครับ เป็นแฮชแบ็ก5ประตู อันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยนะในส่วนของยอดขายในยุคนั้นนะครับ คู่แข่งเขาก็จะมี Toyota Yaris นะครับที่ตีคู่กันมานะครับแต่แจ๊สขายดีมาก ดูครับ อันนี้ฝั่งคนขับนะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก ออโต้กระจกออโต้ฝั่งคนขับนะครับ ที่วางแก้วเยอะจริงๆชอบอันนี้ผมชอบ โอ้คอนโซลสวยด้วยนะครับดูครับ อันนี้เดิมๆโรงงานเลยนะครับภายในไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับมีแค่ชุดหุ้มหนังดำด้ายแดงนะครับใส่มาทั้งคันเลย นะครับผม โอเคครับดูเลขไมล์ซิวิ่งไปเท่าไหร่แล้ว เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ 250,000 นะครับสตาร์ทเลย 253,349 กิโลนะครับรถปี52ตอนนี้ปี67นะครับ52 52 67 67รถ15ปีนะครับผม อายุรถคันนี้15ปีพอดีครับวิ่งไป 250,000 คำนวณดูครับ น่าจะวิ่งอยู่ประมาณปีละ10,000 กว่าโล ไม่ถึง 20,000 ด้วยซ้ำนะครับถือว่าวิ่งปกตินะครับวิ่งน้อยมาก โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ ฝากระโปรงเปิดตรงนี้นะครับ ไปชมห้องเครื่องกันต่อ นี่เครื่องยนต์เบนซินนะครับสำหรับ HONDA Jazz โฉมนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน iVTEC นะครับ 1,497 cc หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ120 แรงม้าเลยนะครับเครื่องยนต์ iVTEC เดิมๆครับไม่ได้ปรับไม่ได้จูนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดิมจ๋าโรงงานจากเจ้าของเดิมเลยนะครับอย่างที่แจ้งไปว่ารถมีเคลียร์สีมาบ้างแล้วนะครับนิดหน่อยนะครับ ฝากระโปรงของเดิมนะครับสติกเกอร์โรงงาน ต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับเม็ดอาร์คอะไรสมบูรณ์ครบทุกจุดนะครับไม่มีชนหนักครับไม่มีชนเลยเคลียร์สีเฉยๆ ระบบเบรก ABS นะครับอย่างที่แจ้งไป และที่สำคัญคันนี้ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับเครื่องยนต์นิ่งเงียบเดินเรียบเลยครับ นี่ครับผม ใช้งานทนทานคุ้มค่าครับประหยัดน้ำมันนะครับไกลๆไปได้หมดขับในเมืองก็คล่องนะครับ ให้ดูห้องเครื่องช้าๆชัดๆไปพร้อมๆกันเลย ถือว่าสวยนะครับ สวยสมบูรณ์ครับสำหรับ Jazz GE คันนี้ โอเค ถ้าในสนใจนะครับ อย่าลืมติดต่อทีมงานเอกอุบลรถสวยของเราได้เช่นเดียวกันนะครับผม ติดต่อทีมงานเอกอุบลรถสวยของเราทุกท่านได้เลยนะครับ หรือจะสายตรงหาผมก็ได้ที่ 0942811331 เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนอง จังหวัดอุบลราชธานียินดีให้บริการครับ ในส่วนราคาจัดจำหน่ายนะครับสำหรับ HONDA JAZZ ตัว 1.5V Auto คันนี้นะฮะปี 2009 นะครับผม ราคาจัดจำหน่ายคันนี้อยู่ที่ 179,000 บาทครับผม 179,000 บาท ซึ่งราคานี้ทางร้านเรารวมโอนกรรมสิทธิ์และจัดส่งให้ฟรีด้วยนะครับผมในราคา 179,000 บาทนะครับผม ถ้าได้สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดได้นะครับที่ 0942811331 นะครับ แวะมาดูรถจริงทดลองขับได้ที่เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองจังหวัดอุบลราชธานีได้เช่นเดียวกันนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0942811331 สายตรงหาผมได้เลยนะครับ หรือว่าจะติดต่อผ่านทีมงานเอกอุบลรถสวยของเราทุกท่านได้เช่นเดียวกันครับผมสำหรับ Jazz GE ปี 2009 ตัว V Auto คันนี้นะฮะสวยจริงครับผมได้ไปนี่สุดคุ้มเลยทีเดียว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ในทุกๆช่องทางของเอกอุบลรถสวยของเราครับ และท่านจะได้พบกับรถสวยๆนะครับนำมารีวิวให้ดูให้ชมกันเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งนะครับหรือว่ารถกระบะทุกรุ่นนะครับ ยอดนิยมหรือนอกกระแสนะครับ เดี๋ยวจะมีมาให้ดูกันเรื่อยๆ ในช่องของเอกอุบลรถสวย ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามไว้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า EP หน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ สวยๆ
ตอนนี้ผมกำลังขับ HONDA JAZZ GE นะครับ หรือว่า New HONDA Jazz โฉม Generation ที่ 2 ของเมืองไทยนั่นเองนะครับผม Jazz GE คันนี้ปี 2009 นะครับ ตัว V สมรรถนะถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่หน้าศาลหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เพิ่งไปรีวิวมานะครับ เมื่อสักครู่นี้ครับศาลหลักเมืองอุบลนะครับ โอเค ถ้าใครสนใจนะครับ Jazz GE คันนี้ติดต่อทีมงานเอกอุบลรถสวยของเราทุกท่านได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องเอกอุบลรถสวยไว้ด้วยนะครับ จะได้พบกับรถสวยๆรถใหม่ๆ เข้ามารีวิวอัปเดตให้ดูให้ชมกันนะครับผมฝากด้วยแล้วกันครับ